สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Investor Network อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการคิดดอกเบี้ยรายปีนะครับจากการ staking ในแอปพลิเคชัน Binance นะครับว่ามีวิธีคิดอย่างไรนะครับเพราะว่ามีหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าเวลาที่มันมีปันผลแบบนี้นะครับอย่าง KSM เนี่ยปันผล 32.47% ต่อปีเนี่ย เมื่อเอามา staking ในจำนวน 15 วัน 30 วัน 60 วัน หรือ 90 วันเนี่ยเขาคิดกันยังไง คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจในการ staking หรือว่าในการออมเงินกับแอปพลิเคชัน Binance นะครับ แต่ยังไม่ได้สมัคร Exchange Binance นะครับ ก็สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลยครับ ยกตัวอย่างในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการ staking เหรียญเค้กไปนะครับในช่วงระยะเวลา 15 วันนะครับ แล้วก็เป็นจำนวนที่ล็อกไว้เนี่ยอยู่ที่ 11.29738933 นะครับ และมีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามว่าแล้วดอกเบี้ยที่เราได้โดยประมาณเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยด้านล่างสุดนะครับที่มันเขียนว่า 0.17405661 เนี่ย คิดจากอะไรนะครับผมจะมาคิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเขาคิดจากอะไร อันดับแรกนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าดอกเบี้ยตรงนี้ครับที่มันเขียนว่า est.apy นะครับ 37.49% นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับอัตราดอกเบี้ยรายปีนะครับนั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะ staking ในระยะเวลา 15 วัน 30 วัน 60 วัน หรือ 90 วันเนี่ยเขาก็จะคิด APY นะครับเป็นรายปีอยู่ดีนะครับแต่ว่าในการที่เราจะ staking 15 วัน 30 วัน 60 วัน หรือ 90 วันเนี่ย APY เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับผมแต่ในกรณีนี้นะครับผมจะเอาตัวอย่างของคลิปที่แล้วนะครับผมก็คือการที่ผม staking เหรียญนี้ไปนะครับมาคิดวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันคิดยังไงนะครับ ง่ายๆเลยครับสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยผมเลือกแล้วนะครับก็คืออยู่ที่ 15 วันจำนวนล็อกก็คือจำนวนเท่านี้นะครับแล้วก็สรุปผลประกอบการนะครับหรือว่าอัตราดอกเบี้ยที่ผมจะได้รับนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณนี้นะครับดอกเบี้ย 0.174 เนี่ยคิดจากอะไรนะครับเราก็ไปคำนวณในเครื่องคิดเลขได้เลยครับ โดยที่เรานะครับนำตัวเลขจำนวนที่เราได้ล็อกไว้นะครับตรงนี้นะครับอย่างตัวอย่างของผมก็คือ 11.297 แล้วกันเอาประมาณนี้นะครับเพราะว่าทศนิยมเนี่ยมันเยอะเกินนะครับผมจะคิดแค่ทศนิยม 3 ตำแหน่งก็พอนะครับอยู่ที่ 11.297 แล้วกันนะครับแล้วเราก็นำมาคูณกับตัวเลข APY นะครับอยู่ที่ 37.49% นะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าดอกเบี้ยรายปีนะครับเราจะได้รับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็ไปคิดกันที่เครื่องคิดเลขได้เลยครับ มาที่เครื่องคิดเลขนะครับเราก็นำจำนวนที่เราล็อกไว้นะครับคูณกับดอกเบี้ยรายปีนะครับโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็กดเปอร์เซ็นต์เข้าไปนะครับเท่ากับโอเคเราจะได้ปันผลนะครับอยู่ที่ 4.235 นะครับโดยประมาณนะครับเดี๋ยวลบตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวงง 4.235 นะครับโดยประมาณ อันนี้คือเทียบเป็นรายปีนะ แต่ในเมื่อเรานะครับทำการ staking ไปแค่ 15 วันเนี่ย เพราะฉะนั้นในการคิดนะครับเราจะทำการหารเป็นรายวันก่อนนะครับ เวลาที่เราคิดเป็น 15 วันเนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ พอเราได้ตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ เมื่อกี้ที่เราทำการ staking ไปนะครับในตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยก็คืออยู่ที่ 15 วัน เพราะฉะนั้นผมจะคิดเป็นรายวันนั่นเองนะครับ วิธีการก็คือให้นำ APY รายปีที่เราจะได้รับนะครับ หารด้วย 365 วันนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ตัวเลขตรงนี้ออกมานะครับ นั่นก็คือปันผลรายวันของเรานั่นเองนะครับ นี่คือปันผลรายวันของผมนะครับ ก็คืออยู่ที่ 0.011 เค้กนั่นเองนะครับผม และหลังจากที่เราได้เลขตัวนี้มานะครับเดี๋ยวผมลบตรงนี้ไปก่อนข้างหลัง 0.0116 นะครับผม ในตัวอย่างนะครับ ผมทำการ staking ไปที่ 15 วัน เราก็นำมาคูณ 15 วันได้เลยครับ คูณ 15 โอเคนะครับ เท่ากับ 0.174 นะครับ เราก็ไปดูในตัวอย่างนะครับ ที่ผมได้ทำการ staking ไปนะครับ ว่าตัวเลขตรงกันไหม นี่ฮะ ด้านล่างนะครับ ที่มันเขียนว่าดอกเบี้ยโดยประมาณ 0.174 นะครับ เค้กก็คือตามนี้เลยครับ นี่ก็เป็นวิธีการคิดนะครับว่าไอ้ดอกเบี้ยเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันคิดจากอะไรนะครับ คิดมายังไงนะครับ ก็คือคิดจาก APY ตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่าเขาจ่ายเป็นรายวันให้เรานะครับ ซึ่งรายวันที่เราได้ทำการ staking ไปเนี่ยก็คืออยู่ที่ 15 วัน เพราะฉะนั้นพอหลังจากที่เราคิดเป็นดอกเบี้ยรายวันได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถนำมาคูณเป็นรายวันได้เลยครับ ก็อย่างตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้ก็คือ 15 วันนะครับ ผมก็จะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับ เมื่อครบ 15 วันเนี่ยก็คือจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.174 เค้กนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ดอกเบี้ยรายวันนะ การคิดดอกเบี้ยรายวันก็อย่างที่ผมทำให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยในการ staking นะครับ 15 วัน 30 วัน 60 วัน หรือ 90 วันเนี่ย APY ตรงนี้นะครับ มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เราก็ต้องมาคำนวณใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แต่อย่างในกรณีตัวอย่างของผมเนี่ยก็คืออยู่ที่ 15 วันนะครับ เพราะฉะนั้น APY ที่ผมคิดออกมาเป็นรายวันเสร็จปั๊บนะครับ ผมก็เอามาคูณ 15 วัน ก็จะเท่ากับ 0.174 อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ อันนี้ก็เป็นการคิดนะครับ ดอกเบี้ยที่เราทำการ staking ไปนะครับ ในรูปแบบแบบนี้เนี่ย ก็มีวิธีการคิดแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปคิดคำนวณกันเองได้เลยครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่เรารักนะครับ ให้ได้ชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ